การหาเสียงของพรรคการเมืองต่างๆนะคะ อย่างเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่งของพรรคเพื่อไทย ก็นำทีมงานพรรคชุดใหญ่ลงพื้นที่จังหวัดชลบุรี เพื่อช่วยผู้สมัครของพรรคนะคะ ก็มีการเดินทางไปพบปะประชาชน ย่านตลาดหนองมนก่อนที่ในช่วงค่ำจะมีการเปิดการปราศัยใหญ่ พร้อมแนะนำผู้สมัครของพรรคทั้งแปดเขตโดยมั่นใจนะคะว่าจะสามารถเอาชนะคู่แข่งสำคัญอย่างพรรคพลังชลได้ และรับปากนะคะจะพัฒนาจังหวัดชลบุรีให้กลายเป็นศูนย์กลางเมืองเศรษฐกิจชั้นนำของประเทศ ด้านร้อยตำรวจเอกปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์ประธานพรรครักสันติ ใช้เวลาในช่วงสุดสัปดาห์นะคะอยู่ที่พื้นที่ภาคอีสาน เมื่อวานนี้ก็ไปหาเสียงที่จังหวัดมหาสารคามแล้วก็ร้อยเอ็ด โดยบอกว่าจากการลงพื้นที่หาเสียงนั้นพบว่าพรรครักสันติได้รับกระแสตอบรับดีนะคะ เพราะฉะนั้นเหลือเวลาอีก สามสิบ วันอาจมีการพลิกผันเกิดขึ้นได้ ส่วนกระแสข่าวพรรคการเมืองต่างๆ เริ่มจับคู่ในการตั้งรัฐบาลนั้น ร้อยตำรวจเอกปุรชัยบอกว่าเร็วเกินไปนะคะ ต้องรอให้ถึงวันที่ สาม กรกฎาคม ว่าใครได้เสียงข้างมาก และร้อยตำรวจเอกปุรชัยยังเรียกร้องผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ให้ไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเพื่อเลือกผู้สมัครที่คิดว่าดีหรือเหมาะสมที่สุดเข้าสภา จะเป็นพรรคไหนก็ตามแต่ แต่ต้องไม่ใช่การกาโหวตโนหรือช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนค่ะ โดยร้อยตำรวจเอกปุรชัยบอกว่าไม่มีประโยชน์อะไรในการที่จะไปกาโหวตโนนะคะ ส่วนนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์หัวหน้าพรรครักประเทศไทย ยังหาเสียงในพื้นที่ภาคเหนือโดยไปที่จังหวัดพิษณุโลก และยังคงลีลาการหาเสียงที่เร้าใจและดุดันตามสไตล์ชูวิทย์สามารถสร้างสีสันและก็ความสนใจให้กับประชาชนได้เป็นอย่างมากค่ะ ขณะที่นายไผ่ลิกหรือไผ่วันพอยต์นะคะ บุตรชายของนายเรืองวิทย์ลิก ผู้สมัครสสเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทยจังหวัดกำแพงเพชร ก็ลงพื้นที่ตลาดย้อนยุคนะคะ เร่งหาเสียงขอคะแนนจากประชาชน และนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวตลาด ซึ่งก็ได้รับการตอบรับพอสมควรเลยค่ะ